ความสุขที่เกิดจากสมาธินั้นมีอยู่จริง แต่บุคคลที่จะเดินไปสู่สมาธิได้นั้น จะต้องเดินตามเส้นทางสี่เส้นทางหรือประตูสี่ประตู กล่าวคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน บุคคลพิจารณากายในกายว่ากายนี้ประกอบไปด้วยโครงกระดูก มีน้ำเลือด มีน้ำหนอง มีอาหารใหม่ มีอาหารเก่า เป็นของไม่สะอาด เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่จะต้องผุพังไปตามธรรมดา เป็นของอนิจจังไม่คงที่และไม่สามารถคงทนอยู่ได้ อันนี้เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เช่นเมื่อพระบวชใหม่ อุปัชฌาย์ก็จะให้กรรมฐานไปพิจารณา เช่นให้พิจารณาขน ผม เล็บฟัน เนื้อหนัง กระดูก ว่าเป็นของที่ไม่เที่ยง เป็นของที่ไม่ยั่งยืน เป็นของที่ไม่สะอาด อันนี้ก็เป็นกรรมฐานที่อุปัชฌาย์ให้กับพระใหม่ ให้ไปพิจารณาว่านี่นะ สังขารเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่ยั่งยืน เป็นของไม่สะอาด ไม่ควรยึดถือ ไม่ควรไปยึดติดในสังขารที่ไม่เที่ยง สังขารที่จะต้องแตกดับไปเป็นธรรมดา อันนี้เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อพิจารณาอยู่เช่นนี้ ไม่ช้าไม่นาน จิตก็จะเป็นสมาธิได้ เส้นทางที่สอง คือเป็นเส้นทางที่จะต้องเดินไปสู่สมาธินั้น ก็คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน บุคคลมีสติพิจารณาเวทนาว่าเวทนาที่เกิดขึ้นนี้ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาก็ตาม ทุกขเวทนาทุกขเวทนาก็ตาม หรืออารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตาม เวทนานี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ไม่ได้นาน และจะมีความแปรปรวนไป แตกดับไปเป็นของธรรมดา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ไม่ได้นาน เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่ไม่คงทนอยู่ได้ เมื่อจิตพิจารณาอยู่เช่นนี้ ไม่ช้าไม่นาน จิตก็จะเป็นสมาธิได้ อันนี้เรียกว่า เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เส้นทางที่สามคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือบุคคลระวังจิตของตนเอง ไม่ให้คิดไปสู่ในอารมณ์ที่เป็นอกุศลกรรมต่างๆ ต้องระวังจิตของตนเอง ต้องประคับประคองจิตของตนเอง ด้วยสัมมาสติ พิจารณาว่าจิตของตนเองเดินไปสู่อารมณ์ไหน เดินไปสู่อารมณ์อกุศล หรือเดินไปสู่อารมณ์ที่เป็นกุศล รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งยกตัวอย่างเช่น บุคคลมีความอิจฉาริษยาผู้อื่น และมีความปองร้ายผู้อื่น มีความจองล้างจองผลาญผู้อื่น อันนี้เรียกว่าบุคคลนั้นใช้สติที่เป็นที่เป็นทางเดินไปสู่อกุศลกรรม ไม่ก่อให้เกิดกุศลกรรม อันนี้เรียกว่าไปกอบโกยเอาอกุศลกรรมเข้าสู่จิตใจของตนเอง ไม่มีประโยชน์ จิตใจก็จะเล่าร้อน เมื่อจิตใจเล่าร้อน จิตใจก็กระสับกระส่าย ไม่สามารถมีความสุขได้ จิตใจก็จะห่างจากสมาธิอย่างมาก อันนี้เรียกว่าบุคคลที่ไม่ฉลาด ปล่อยให้จิตใจไปอิจฉาริษยาผู้อื่น อาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น อันนี้เรียกว่าเป็นจิตใจที่ไปกอบโกยเอาอกุศลกรรมเข้าสู่จิตใจ ไม่มีความฉลาด และไม่สามารถทำให้เกิดสมาธิได้ อันนี้พิจารณาเมื่อสติพิจารณาอยู่เช่นนี้ ระวังจิตอยู่เช่นนี้ ประคับประคองจิตของตนเองอยู่เช่นนี้ มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่เช่นนี้ ไม่ช้าไม่นาน สมาธิก็จะเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิก็จะเกิดขึ้น ประตูที่สี่ก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน บุคคลควรพิจารณาธรรม ธรรมชาติในโลกนี้ว่าธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้แล้ว เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ไม่ได้นาน ย่อมมีความแตกดับ